สวัสดีครับผม
สวัสดีครับวันนี้พวกผมเช่นเคยครับน้องกิว Channel ครับวันนี้เราก็จะมาเล่นน้ำกันนะครับ
น้ำใครเคยเล่นน้ำมาบอกพูดด้วย
ตอนนี้ครับ เตรียมถุงก่อนนะครับ หยิบถุงออกให้หน่อย ตอนนี้ครับ เดี๋ยวผมหดสวนกันนะครับ
ก็มาเติมน้ำด้วย
นะครับ เดี๋ยวเรามาเติมน้ำกัน นะครับ
อาโคพวกเรา
ช่างมันช่างมัน
พี่แคม พี่แคมพี่แคม
ตอนนี้ครับ เรามาดูระเบิดนิวเคลียร์กันครับ ระเบิดที่แรงที่สุดในโลกครับ ก็คือว่า
ถุงแตกแล้ว
ลูกที่หนึ่งก็หมดไปแล้วครับเดี๋ยวไปต่อกัน อี พี สองเลยครับไม่ใช่เดี๋ยวไปต่อกันถุงถัดไปเลยครับ มาต่อกันนะครับ
เอาสี่ถุงใช่ไหม
ใช่มาล้างตีนก่อนนะครับ
ดูแลเพื่อน นี่น้ำถุงน้ำรองเท้าดิน้ำรองเท้าดิน้ำรอง
เอาอันใหญ่ไว้ตรงนี้ครับ
น้ำกินเราด้วยดิ
เดี๋ยวครับก็ถอดถอดรองเท้าก่อนนะครับ
น้ำเคี้ยวให้เรา
ก็ล้างพื้นก่อนนะครับ
น้ำสกปรก
มาล้างพื้นล้างพื้นเดี๋ยวล้างพื้นออกให้ มามามา จับถุงไว้จับถุงไว้ จับไว้นะครับตอนนี้ ถุงอันนี้คือถุงที่เล็กนะครับ
พวกเรามาเท่าเติมน้ำ
โอ้ถุงนี้อากาศหนักไหม
ไม่หนัก
อันนี้ครับ อย่าออกอย่าออกระเบิดลูกน้อยนะครับ ไม่ต้องใส่รองเท้าเออใส่ใส่เดินยับออกระเบิดตูม
มันได้ถูกแล้วอาทิตย์ถูกไม่ได้
ลูกนี้ก็แตกแล้วครับไปลูกถัดไปเลย
หายไป
ลูกต่อไปคือลูกใหญ่มากนะครับอันนี้
ใหญ่
อันนี้คือลูกสุดท้ายนะครับเดี๋ยว ตอนเย็นมาเจอกันนะครับเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดนะครับ
ไว้สด
ไลฟ์สดเล่นน้ำนะครับมามามา หวังว่าจะไม่หนักนะ อืม
เรามาเติมน้ำก่อน ของที่สองของที่สามแล้ว นี่หนัก เป็นมีสีแดง อ๋อ
ไม่ต้องพอเอาเยอะๆเลยดึงดึงขึ้นแรงๆเลย ต้องแข็งแกร่ง อืม หรือว่าเอาวางแล้วก็ได้
ที่วางไว้ก็ได้
เสร็จแล้วนะครับทุกคนมาระเบิดลูกนี้ มันใหญ่จริงๆเลยหนึ่ง
มาไป
สองสาม
เหมือนเราจะใส่รองเท้าไป
ลูกนี้ใหญ่มาก
พี่แกเอากินให้พี่หน่อย
ลูกนี้ไม่แตกเลยนะครับอุ้ยกาดถือถือ
พี่เกมต้องกินให้พี่หน่อย
ถือ ลูกนี้ เออ
พี่เกมหนึ่งสอง
มามา เอาลงเอาลง เอากาดถือไว้ถือไว้ มันยังไม่แตกนั่นน่ะ
แต่ว่าเราต้องล้างตีนเหรอ พอเทออกได้ไหม มีมีเยอะ พี่เกมห้ามโยนแบบนี้ใส่ที่นะ พี่เกมถือ
นะครับก็รอก่อน ปล่อยไว้แบบนั้นแหละ พอ ตอนนี้ครับทุกคน โอ้ย <laughs> เอาใหม่น้ำมันออกหมดเลยอ่ะทุกคน <laughs> อันนี้คือถุงสุดท้ายอ่ะถุงโคตรทรมานเลยอ่ะทุกคนอ่ะมันทรมานมาก การจะทำเดี๋ยวมันจะแตก
พี่พี่ล้าง
เอา เฮ้ยถือไว้ดีๆ ถือไว้ดีๆผักกาด
อ้าวถุงนี้มันแตกใช่ไหม
เนี่ยครับก็เอาอีก
อ่ะอีกรอบ ถ่ายเอาไว้เพื่อคนแก้เลยเพื่อกับคลิปนี้ ใครชอบดูอันตัวนี้ ตัวนี้มามาแบบ เราด้วย
เสร็จแล้วครับ อันนี้คือลูกหนักมาก
พี่แก้
อันนี้อุ้ย หนักมากเลย
เราเรากินไหม
ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ มากะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปกด